หากท่านใดที่จำคลิปเก่าของผมได้นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับหนังเกรด B ในวัยเด็กไปแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่ในคอนเทนต์ของหนังเกรด B กันอีกแล้ว แต่จะอยู่ในหัวข้อที่ว่า สิบ อันดับสัตว์ประหลาดลูกผสมจากหนังเกรด B ที่มีดีไซน์สุดเจ๋ง ซึ่งหัวข้อนี้ครับได้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากเห็นช่องผมเนี่ยจัดอันดับ ซึ่งผมต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาครับผมขอบอกทุกท่านก่อนว่าสัตว์ประหลาดที่ผมจะจัดอันดับต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดเนี่ยที่มีสัตว์ประหลาดที่คิดว่ามันดูเท่มากกว่าในวิดีโอนี้ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ สัตว์ประหลาดตัวแรกครับคือ Werewolf จากภาพยนตร์เรื่อง Sharktopus versus Werewolf ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดระทึกขวัญทางโทรทัศน์ของอเมริกาครับที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นภาคต่อลำดับที่ สาม และเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ Sharktopus ครับ โดยตัวของ Werewolf ครับมันถูกสร้างขึ้นมาจากดรเอลซ่าไรฮาร์ดนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่เคยทำงานร่วมกับผู้สร้าง Sharktopus ซึ่งตัวของเธอครับได้ทำการทดลองต่อต้านความชรา โดยการผสมยีนของวาฬเพชฌฆาตและหมาป่า ผลการทดลองครับทำให้เกิดสัตว์ประหลาดตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Werewolf ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันเป็นมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมครับ ซึ่งตัวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายครับที่ได้กลายเป็น werewolf เนี่ยอดีตเขาเป็นนักเบสบอลที่เคยมีชื่อเสียงครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวของเขาได้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้ว จึงทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนะครับได้ทำการทดลองกับตัวของเขา โดยการเปลี่ยนให้เขากลายเป็นมนุษย์หมาป่า แต่เพื่อให้ร่างไฮบริดมีความเสถียรครับ พวกเขาจึงได้เพิ่ม ดี เอ็น เอ ของวาฬเพชฌฆาตเข้าไป และสุดท้ายตัวของเขาก็กลายเป็น werewolf ครับ โดยลักษณะของเจ้า werewolf นะครับ มันจะมีสีเหมือนกับวาฬเพชฌฆาต ส่วนบริเวณหัวครับจะมีลักษณะคล้ายกับหมาป่า ยืนสี่ขา ส่วนบริเวณหางครับก็จะมีลักษณะเหมือนกับปลา และมีครีบด้านหลังครับ ส่วนตัวเนี่ยครับผมมองว่าการดีไซน์สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้เจ๋งใช้ได้เลยครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับมาจากภาพยนตร์เรื่องปิรันย่าคอนด้า ภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญเกรด B สัญชาติอเมริกัน ที่ออกฉายครั้งแรกทางช่องไซไฟครับเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันสิบสอง โดยเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดลูกผสม ระหว่างปลาปิรันย่าและงูอนาคอนดาครับ ในเรื่องของเนื้อหานะครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตามสไตล์หนังเกรด B เจ้าตัวปิรันย่าคอนด้าไล่งับผู้คนไปเรื่อยๆ มีเพียงแต่พระเอกและนางเอกเท่านั้นที่จะจัดการมันได้ โดยตัวหนังนะครับมันเดินเนื้อเรื่องแบบจับแพะชนแกะได้ไม่เลวครับ โดยลักษณะของเจ้าตัวปิรันย่าคอนด้านะครับตัวของมันก็เป็นอนาคอนด้าครับแต่บริเวณส่วนหัวเนี่ยมันจะแปลกนิดนึงครับแต่ถ้ามองดีๆผมก็มองว่ามันไม่ได้เหมือนปิรันย่าซะทีเดียวครับแต่ฟันของมันครับน่าจะคล้ายที่สุด ส่วนสิ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้ครับก็คือฉากครับ ฉากธรรมชาติที่ดูชุ่มชื้น ซึ่งผมกล้าพูดเลยนะครับว่าป่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันสวยงามจริงๆครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับคือโคทาก้าจากภาพยนตร์เรื่อง The Relic ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ด้วยต้นกำเนิดของเจ้าโคทาก้านะครับ มันถือกำเนิดขึ้นในป่าลึกของอเมริกาใต้ โดยชนเผ่าพื้นเมืองที่มีชื่อว่าเซนเซรา พวกเขาได้ใช้เห็ดราหายากชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่าคอลอสไตลิส หรือชื่อหนึ่งครับคือพืชโคทาก้า โดยตัวของพืชชนิดนี้ครับมันมีฮอร์โมนพิเศษครับที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิต ให้กลายเป็นอาวุธที่มีชีวิตเพื่อกำจัดศัตรูของเผ่าครับ ซึ่งผู้เคราะห์ร้ายครับคือดรจอห์นวิทนีย์นักมนุษยวิทยาที่ได้เดินทางไปสำรวจครับ ตัวของเขาเนี่ยได้รับประทานซุปที่ปรุงจากพืชชนิดนี้เข้าไปทำให้ ดี เอ็น เอ ของตัวเขาครับเริ่มเปลี่ยนแปลงและกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดโคทาก้าครับ โดยลักษณะของเจ้าโคทาก้าเนี่ยเป็นสัตว์ผสมที่มีลักษณะของปลา แมลง สัตว์เลื้อยคลาน และเสือขนาดใหญ่ครับ ตัวของมันครับมีขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า ฟุต ผิวหนังเป็นเกล็ด มีแผงคอ และมีกล้ามขนาดใหญ่ที่คล้ายกับแมลงครับ ผมบอกได้เลยครับว่าการดีไซน์สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ย นอกจากมันจะเท่แล้วครับ มันยังโคตรที่จะน่ากลัวเลยครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับมาจากภาพยนตร์เรื่อง Dino Croc ภาพยนตร์แนวสยองขวัญสัตว์ประหลาดของอเมริกันที่ออกฉายเมื่อปี สองพันสี่ เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญวิทยาศาสตร์ต้นทุนต่ำที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการทดลองทางพันธุกรรมที่ผิดพลาด โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์ครับได้ทำการทดลองตัดต่อพันธุกรรมระหว่างไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ในยุคครีเทเชียสจากแอฟริกาเหนือที่มีชื่อว่าซูโคไมมัสกับจระเข้ในยุคปัจจุบัน โดยลักษณะของมันครับบริเวณส่วนหัวเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับจระเข้ มีผิวหนังที่เหมือนเป็นเกราะ เดินสี่ขาและสองขาได้ และสามารถว่ายน้ำได้ครับ หากท่านใดที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ทุกท่านจะทราบว่ามันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งครับที่ติดตามากๆ นั่นก็คือฉากที่เจ้าตัวจระเข้นะครับกระโดดงับหัวเด็กคนหนึ่งครับจนขาดกระเด็นเลย สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับมาจากภาพยนตร์เรื่อง Super Gator ปี สองพันเจ็ด โดยตัวของมันครับเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างขึ้นในห้องปฏิบัติการชีววิศวกรรมลับ โดยพวกเขาได้นำ ดี เอ็น เอ ของโฟโบซูคัส ริโอแกนเดนซิสมาสร้างขึ้นใหม่ครับ แต่สุดท้ายเนี่ยตัวของมันได้หลุดออกจากศูนย์วิจัย และได้ออกไปอาละวาดที่ในป่าแถวฮาวาย ก่อนที่ตัวของมันครับจะหนีไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งเหล่านักล่าและนักวิทยาศาสตร์ครับได้พยายามที่จะกำจัดมัน โดยล่อให้มันไปที่ปล่องภูเขาไฟปลอมและจุดชนวนระเบิดเพื่อสังหารมันครับ โดยลักษณะของตัวมันครับต้องบอกเลยว่าตัวของมันเนี่ยไม่ต่างอะไรกับไดโนครอกที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยครับ และในปี สองพันสิบ ครับได้มีการสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาเป็นภาคต่อที่มีชื่อว่า Dino Croc versus Super Gator ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าตัวสัตว์ประหลาดในภาคใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีความเท่เหมือนกับตัวต้นฉบับเลยครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับมีชื่อว่า เพอราคูดาจากภาพยนตร์เรื่อง Sharktopus versus Barracuda ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งตัวของมันครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการตัดต่อพันธุกรรม และได้มีการผสม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างเทอราโนดอนมาผสมกับปลากระพงครับ โดยลักษณะของมันครับบริเวณส่วนหัวจะมีลักษณะเหมือนกับปลากระพงแดง มีฟันแหลมคมและดวงตาอยู่ด้านหน้า ลำตัวมีลักษณะยาวและเพรียว ซึ่งลักษณะโดยรวมของมันเนี่ยครับจะมีความคล้ายกับเทอราโนดอนครับ ส่วนปีกของมันครับสามารถใช้เป็นครีบว่ายน้ำได้ครับ ส่วนบริเวณหางของมันครับ ตัวของมันเนี่ยจะมีหางที่ยาว และมีครีบขนาดใหญ่อยู่ด้านท้ายเหมือนกับปลาครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับคือ RoboCop จากภาพยนตร์เรื่อง RoboCop ปี สองพันสิบสาม โดยเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อจรวดบรรทุกหุ่นยนต์นาโนบอทได้เกิดขัดข้องและตกลงไปในสวนสัตว์ทำให้หุ่นยนต์นาโนบอทเหล่านี้ครับได้เข้าไปในตัวของจระเข้ขนาดใหญ่ทำให้ตัวของจระเข้ครับถูกตั้งโปรแกรมให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่มีเป้าหมายคือการกำจัดทุกสิ่งเพื่อเป็นอาหาร โดยลักษณะของมันครับจะมีเกล็ดสีเทาเมทัลลิกดวงตาสีแดงเรืองแสงมีปากที่ทรงพลังมีเกราะที่แข็งแรง และมีใบมีดหมุนบริเวณช่วงท้องซึ่งมันสามารถใช้บดขยี้ได้ครับซึ่งการกลายพันธุ์ตรงนี้ครับมันเป็นผลมาจากการที่ตัวของจระเข้เนี่ยได้กลืนกินนาโนบอทจากยานอวกาศของทหารที่ตกลงไปยังบ่อของมันครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังต้นทุนต่ำครับแต่กลับได้รับคำวิจารณ์ว่าเป็นหนังที่สนุกอย่างไม่น่าเชื่อในแบบของหนังเกรด B ครับและหนังเรื่องนี้ครับเคยถูกนำมาฉายในประเทศไทยทางช่อง พี พี ที วี โดยชื่อภาษาไทยครับมีชื่อว่า RoboCop โคตรเขี้ยมจักรกล สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับมีชื่อว่า Hydra จากภาพยนตร์เรื่อง Hydra The Lost Island ปี สองพันเก้า โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์สัตว์ประหลาดสยองขวัญแอคชั่นซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ต้องเอาชีวิตรอดจากนักล่าบนเกาะที่เต็มไปด้วยอสูรไฮดราโดยประวัติของหนังเรื่องนี้ครับไม่ได้อ้างอิงจากเทพนิยายไฮดราโดยตรงครับแต่เป็นการนำอสูรจากเทพนิยายกรีกมาใช้ในบริบทของภาพยนตร์ครับโดยลักษณะของมันเนี่ยเป็นอสูรที่มีหลายหัวรูปร่างคล้ายกับงูเมื่อหัวของมันถูกตัดออกครับมันจะมีหัวใหม่งอกขึ้นมาแทนซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตอนที่ผมดูตอนเด็กครั้งแรกเนี่ยมันเป็นหนังที่ทำให้ผมกลัวตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องเลยครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมาครับ Sharkman จากภาพยนตร์เรื่อง Sharkman ปี สองพันหนึ่ง ภายในเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะเล่าถึงทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ทำการทดลองลับๆเพื่อสร้างลูกผสมระหว่างมนุษย์กับฉลาม แต่การทดลองครับเกิดล้มเหลวและพวกเขาได้สร้างสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งขึ้นมาครับที่มีชื่อว่า Sharkman สุดท้ายครับตัวของมันเนี่ยได้หลุดออกจากห้องทดลองและออกอาละวาดไล่เข่นฆ่าผู้คนครับซึ่งหนังเรื่องนี้ครับก็จัดอยู่ในหนังเกรด B ต้นทุนต่ำครับโดยลักษณะของมันครับเป็นมนุษย์ลูกผสมกับฉลามหัวค้อนมีความสามารถทางร่างกายที่แข็งแกร่งมีฟันที่แหลมคมมีกรงเล็บที่แข็งแรงผิวหนังมีความหนา มีความว่องไวทั้งบนบกและในน้ำซึ่งตัวของมันครับสามารถเดินบนบกและหายใจได้ครับ ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าลูกผสมระหว่างมนุษย์กับฉลามหัวค้อนภายในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมคิดว่าการดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้เท่ครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นฉลามขาวเนี่ยตัวผมเองก็คงรู้สึกเฉยๆครับเพราะส่วนตัวแล้วนะครับตัวผมเนี่ยจะชื่นชอบฉลามหัวค้อนมากกว่าตัวของฉลามขาวครับ และเราก็เดินทางมาถึงสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายนะครับซึ่งมันมีชื่อว่า Poseidon Rex จากภาพยนตร์เรื่อง Poseidon Rex ภาพยนตร์สยองขวัญปี สองพันสิบสาม ถึงแม้ว่าชื่อของตัวหนังนะครับมันจะเหมือนกับเทพเจ้าแต่ผมต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ตำนานเทพเจ้าครับแต่เป็นไดโนเสาร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่หลับไหลนานถึง หกหมื่น ปีแต่จู่ๆเนี่ยตัวของมันก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาหลังจากนักสำรวจใต้น้ำครับได้เข้าไปปลุกมันโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้สิ่งมีชีวิตที่หลับไหลนานถึง หกหมื่น ปีได้ตื่นขึ้นมาและได้ออกอาละวาดตามแนวชายฝั่งและทะเล โดยลักษณะของมันครับก็เหมือนกับทีเล็กทั่วๆไปครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยจะมีเกล็ดหนาสีเหลืองน้ำตาล มีครีบสีฟ้าขนาดใหญ่เหนือตามแต่ละข้าง และมีครีบยาวทอดไปตามสันหลังจนถึงปลายหาง มีขาที่แข็งแรง และมีเท้าที่มีพังผืดที่ช่วยในการว่ายน้ำครับ โดยความสามารถของตัวมันเนี่ยสามารถดำรงชีวิตทั้งบนบกและในน้ำครับ และตัวของมันนะครับยังสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาออกแบบมาก็ถือว่าดูดีใช้ได้ครับ เท่อยู่ แต่ถ้าเท่ที่สุดเนี่ยผมยกให้ชื่อมันครับ Poseidon Rex และนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับการจัดอันดับสัตว์ประหลาดจากหนังเกรด B ที่มีดีไซน์สุดเจ๋งนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆ ก็อาจจะมีไม่ถูกใจใครบ้างต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แต่หากว่าท่านใดครับที่มีสัตว์ประหลาดที่มีดีไซน์เจ๋งกว่าในวิดีโอนี้ ทุกท่านก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับ ผมรออ่านอยู่ สำหรับวันนี้ครับเวลาของผมก็ได้หมดลงแล้ว ผม UNIT ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ